สวัสดีครับ ต่อไปนี้เป็นการแสดงมายากล กับเหรียญสองเหรียญแล้วก็แก้วทองเหลืองใบหนึ่งนะครับ ในขั้นแรกเลยเนี่ย ผมจะเอา แก้ววางไว้มุมนี้ก่อน แล้วก็เอาเหรียญจีนใส่ไปด้านนี้ ส่วนเหรียญเงินนะครับ จะใส่ไปด้านนี้ พอผมทำการเสก เหรียญเงินจะย้ายที่ กลายเป็นเหรียญจีน ส่วนเหรียญจีนก็จะย้ายที่กลายเป็นเหรียญเงิน แบบนี้ครับ ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่คือเหรียญจีน ใส่เอาไว้ในแก้ว นี่คือเหรียญเงิน ใส่เอาไว้ในมือ มันจะสลับที่กันได้ นี่กลายเป็นเหรียญจีน ส่วนด้านนี้กลายเป็นเหรียญเงิน เคล็ดลับก็คือเราจะมีด้วยกันทั้งหมดสามเหรียญนะครับ อยู่ในอุ้งมือ finger lock ในการทำเปลี่ยนเหรียญนะครับ ย้อนกลับไปดูในคลิปก่อนๆก็ได้ นั่นเป็น step แบบเบื้องต้นเพื่อจะเข้ามาสู่การแสดงแล้วก็การฝึกแบบ advance ก็จะมีการเปลี่ยนเหรียญทั้งหมด สองถึงสาม ครั้งนะครับ ในขั้นแรก finger lock ไว้ก่อน หลังจากนั้นเข้าท่า step ของ French drop เป็น position เป็นท่าเฉยๆเปลี่ยนเหรียญจีนให้เป็นเหรียญเงิน แต่ไม่ให้ใครเห็น กำแล้วก็ปล่อยในมือ ลงไปที่แก้ว จริงๆแล้วมันก็เป็นเหรียญเงินแล้วเพราะว่าถูกเปลี่ยน หยิบเหรียญเงินอีกครั้งหนึ่งตั้งท่า ใส่มือ หยิบเหรียญเงินใส่มือ แต่เปลี่ยนให้เป็นเหรียญจีน ขยับ drop ลงมา เพื่อจะได้หยิบออกมาได้ มันจะสามารถที่จะสลับที่กันได้นะครับ ลองดูอีกครั้งหนึ่งแบบชัดเจนนะครับ หนึ่ง จีน เปลี่ยนเป็นเงิน เงิน เปลี่ยนเป็นจีน แบบนี้ครับ เรียกว่าการเปลี่ยนเหรียญ การเปลี่ยนเหรียญแบบนี้ที่จะให้สวยงามนะครับ จะต้องฝึกการทำการเปลี่ยนเหรียญเอาไว้ในมือแบบคล่องแคล่วก่อนนะครับ แบบนี้ นะครับ เมื่อวางเอาไว้เนี่ยมันเมื่อมันอยู่ใน finger lock เนี่ยสามารถที่จะวางแก้วแล้วก็หยิบขึ้นมา ดูเหมือนกับว่าในมือไม่มีอะไรซ่อน เพราะว่าเราล็อกเอาไว้ในมือด้านนี้อยู่แล้ว นะครับ อันนี้จะค่อนข้าง advance ขึ้นมานิดนึง นะครับแบบเป็นขั้นตอนสอง ขั้นตอนเทคนิคเดียวกันแต่ทำสองครั้งเท่านั้นเอง ยังไม่ยากยังไม่ใช่ท่าที่มันแปลกกว่านี้นะครับ นี่ถือว่าเป็นระดับ เบื้องต้นขั้นเบื้องต้นเข้าสู่ขั้นกลาง ก็ติดตามในช่องของลุงต่อไปนะครับ ลุงจะสอนมายากลในหลาย ๆ อย่างในหลายแบบให้ได้เรียนรู้กัน ขอบคุณครับ